จะอ่านว่าอย่างนี้ ไม่มาอ่านไอ้ฟังในเขียนอยู่ตามสวงในว่าไงมึงอ่านภาษาจีนออกนี่ ไม่ มาอ่านตามสวงไอ้เนี่ยอ่านสักภาษาจีนอ่านว่าอย่างไรเนี่ย อ่านภาษาจีนออกไอ้อ่านออกเลย ร้อยสี่เจ้าอ๋อห้าขวบสวย เอามวยคู่นี้ไปกลับกันที่30,000นะครับ คู่เอก เอา ไหวคู่กันครับไหวคู่ สำหรับเจ้ามุมแดงนี่
เป็นตะขัดเลย
มวยบ้านป่าเรานะครับ
เคยเห็นหรอบอก
ช่อง 7เจ้าเผด็จศึกสบริสุทธิ์ ผ่านสังเวียนมาเยอะแล้ว สำหรับน้ำเงินนี่ ยอดตัวสน เข็มไทยมวยไทยยิม มวยคู่นี้ไปกลับกันที่ 30,000นะครับคู่เอกนะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของไผ่ตรงนะครับไผ่ตรงกับกรสพัชรีนะครับเตรียมความพร้อมไว้เลยนะครับเก็บเงินเดิมพันมาด้วย ยกแรกครับ5 ยกนะครับมวยคู่นี้ไปกลับกันที่ 30,000นะครับมวยคู่เอก ในศึกรายการหินสูงนะครับ ขอบคุณทีมงานผู้จัดนะครับ เสียรุดเสียวุฒิดูใบเสียใหม่เพชรไทยนะครับ คุณพ่อสังเวียนแสนชัยนะครับ ขอบคุณนะครับ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับมวยคู่นี้ แต่ผ่านศึกผ่านสังเวียนมาเยอะแล้ว ไม่ต่ำกว่าคนละ80 700นะครับประมาณ รักใครชอบใครเชียร์นะครับ เอาละครับมวยคู่เอกนะครับวันนี้นะครับ ยังจดจ้องกันอยู่
คนก็เสียมังจ่อเลย
เอาไหนเอาเลยเอาเลยครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
น้ำเงินมา น้ำเงินมาปากกาเนี่ยคือแข็งแต่ว่า
คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมนะครับ คู่สุดท้ายคู่สักลายครับกร ส.พัชรีกับไผ่ตรงเด่นคำนกหอนะครับ อ้าว สำหรับมวยผู้เฒ่าว่างันที่เปียเพิ่มเด้อไปเตรียมความพร้อมไว้นะครับ สิให้เป็นครูปิดท้ายเด้อเก็บเงินเดิมพันมาพร้อม บ่เป็นหยังครับ ติดไปน่วมจักหน่อยก็ได้บ่เป็นหยัง ไปเตรียมความพร้อมไว้เด้อ ครูพิเศษครูปิดท้ายนั่นเริ่มต้นละ บนเวทีนะครับหน้าที่ของคู่เอกนะครับหน้าที่ของเจ้าประเด็นศึกสบริสุทธิ์กับยอดโกศล เชิดชัยยิม เอาละครับมา30,000นะครับ30,000ไปกลับกันที่30,000มวยคู่นี้ รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ เจ้าแดงนี่ประเด็นศึกสบริสุทธิ์ น้ำเงินนี่ยอดโกศล ใครจะเอาเงินเดิมพันไปเที่ยวสงกรานต์ ฮะ 15,000ไปกลับกันที่30,000เอา
โอ้ยใต้เวทีนับสิบบุรุกเลยเนาะ
ระวังนะครับตากล้องระวังนะครับ ระวังแข้งหลุดออกมาจากเชือกครับ กองเชียร์กรี๊ดกราดกรี๊ดกราด มาแล้วมาแล้วของจริงมาแล้ว เอาละครับกุศลลุยเข่าครับ ลุยเข่าทั้งคู่ เข่าวันนี้ใครจะแหลมกว่ากัน เข่าหนักเข่าแรงจะเป็นของใคร
เด็ก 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 สองรอบไม่เปียก สองรอบเลย
มวยคู่นี้นะครับไปกลับกันที่ 30,000 นะครับต่อจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของกรสอพัชรีกับไผ่ตรงเด่นคำนกหอนะครับก็จะปิดท้ายด้วยคู่ ย้อนยุค คู่ย้อนยุคก็ท่านได้แจ้งซื้อเลยพ่อใหญ่เอ้ยมาแจ้งซื้อเด้อ มาแจ้งซื้อเด้อคู่ย้อนยุคนะ แล้วว่ามีอีกว่าเนาะผู้ใดสมแถวเนาะ
สีฟ้า หน้าสีแดงเริ่มไม่ค่อยไว้ใจ กลัวว่าจะ
บนเวทีครับหน้าที่ของคู่เอกครับประเด็จศึกสาวบริสุทธิ์กับยอดโกศลเฉิดชัยมวยไทยยิม ยกที่3ครับ มวยคู่นี้5ยกนะครับไปกลับกันที่ 30,000 บาท ครับลูกหนักลูกแรงน่าจะเป็นยกนี้แล้วครับของจริง ยกที่3แล้ว เอาแล้ว ยกที่3นะครับ รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ โอ้ ไปกลับกันที่30,000มวยคู่เอกวันนี้ศึกการกุศลศึกการกุศล เห็นสูง มา ลูกเข่ามาแล้ว ยอดโกศลมุมน้ำเงินมุมแดงนี่ ลูกเข่าเป็นยังไงกัน ของหนักของจริงมาแล้ว โอ้ รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ เอาน้ำเงินในยอดโกศล ยก3ครับยก3แล้ว ของจริงมาแล้วครับยกนี้ของจริงมาแล้ว หมดยกที่3ครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมนะครับคู่ต่อไปหน้าที่ของกรส.พัชรี กับไผ่ตรงเด่นคำนกหอ หลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ
เข้ากล้องด้วยบ่
ต่อจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของลุงลาวีส.พัชรีกับศักดิ์นรินทร์อวังผล แล้วก็ปิดท้ายด้วย
อีหยังแดงอีหยังดำบัดนี้
มวยคู่ย้อนยุค รุ่นสวรุ่นสูงวัย ขอบคุณนะครับพี่น้องบ้านเฮานะครับพี่น้องบ้านหินสูงตำบลจ่องเม็กตำบลโนนกอครับ ตำบลขางเคียง รวมด้วยช่วยกันครับบุญบ้านเฮามื้อนี้ มวยฟรีครับมวยฟรีมื้อนี้ มวยฟรีการกุศลนะครับ คู่นี้ไปกลับกันที่ 30,000 นะครับคู่เอกในวันนี้ เอายกที่ 4 ครับ ของมวยคู่เอกในวันนี้ 30,000 จะเป็นของใคร รักใครชอบใครเชียร์เอาครับชอบมวยสไตล์ไหน
เกือบลง เกือบลงหมอเกือบลง
รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ
ถอดใจเลย
เอาใครจะแหลมกว่ากัน มีลูกเตะ เอามา ชอบมวยแบบไหนเลือกเอาเลยครับ รักใครชอบใครเชียร์เอาครับ
ผู้บ่ได้ชอบเอาหน้าให้คิดจะบ่ถือ
ขอบคุณนะครับทีมงานผู้จัดนะครับโปรโมเตอร์เสียวุฒิตูใบนะครับ ผู้ไล่คู่มวยผู้หมวดนิกรเสาวัฒน์นะครับเสียใหม่เข็มชัยเสียวินอุบล ขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุน บนเวทีครับบนเวทีคู่เอกครับ
มันแม่นบ่ล่ะ ครับจัดไปเนาะ
ยกสุดท้ายครับยกทางจ่ายนะครับมวยคู่เอกไปกลับกันที่30,000รักใครชอบใครเชียร์เอา รักใครชอบใครจะเอาครับ กรรมการสั่งมาชกอีกรอบ นักมวยก็ดีดตั้งออกให้เรา หมดยกสุดท้าย ขึ้นอยู่กับกรรมการนะครับ น้ำเงิน น้ำเงินอย่างเดียว น้ำเงินดูกับที่ ยอดโกศลเฉินชัยเยี่ยม ทำชัยชนะกลับบ้านพร้อมเงินเดิมพัน 30,000 บาท คู่ต่อไปสวนทางมาเลยนะครับคู่ต่อไปสวนทางมาเลย คู่ต่อไปสวนทางมาเลยนะครับ
โอ้ย
ไผ่ตรงเด่นคำนกหอ กับกรสอพัชรีนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของ ลุงลาวีสอพัชรีกับศักดิ์นรินทร์อหวังผล นวดน้ำมันพันมือ
แบบงงๆบ่
เตรียมความพร้อม
เฮฮาเลยครับ จากว่าบ่เป็นไปบ่ตามคาดหมาย
ผู้หมวดนิกรครับผู้หมวดนิกร
เป็นไปบ่ตามคาดหมายครับ
นะครับ
เป็นไปตามบ่
ขอบคุณนะครับทีมงาน
บ่สมความคาดหมายครับ
สภ.ช่องเม็กนะครับ เจ้าหน้าที่สภ.ช่องเม็ก